สวัสดีครับผมพาย Machine Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับ ก็เนี่ยครับผม จากคลิปที่แล้วกดเข็มฤกษ์ ก็ปักดินไปที่เรียบร้อยนะครับผมกำลังเชื่อมต่ออยู่ พิธีฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับผม เข็มฤกษ์เรา วันนี้ฤกษ์ดีครับผม ต้นที่หนึ่งร้อยสองครับอันนี้ เนี่ยครับ ปักไปเป็นที่เรียบร้อย number หนึ่งร้อยสองนะครับผม ก็โปรเจกต์นี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมครับผม แมคโครก็ขุด ขุดบ่อจมลงไปนะครับนี่ เมื่อวานนี้ขุดอันนู้นนะครับจมไปแล้วเห็นไหมครับ ตักเลนออกมาเนี่ย ทีนี้วันนี้มาขุดบ่อนี้ครับผม ให้จมลงไปเหมือนกันนะครับผม จมเสมอดินนะครับ ประมาณนี้ครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม นี่ รถเสาเข็มก็มาส่งอีกสองเที่ยวนะครับนี่ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจ และรับความรู้จากคลิปวิดีโอด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมผมทำงานก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีโชคดีครับ ครับผมบรรยากาศหน้างานตอนตากแดดนะครับผม โอเคครับสวัสดีโชคดีครับผม